ส่งกำลังใจพระเอกดังประสบอุบัติเหตุจนต้องเปลี่ยนนักแสดงกะทันหัน ล่ายอี้ รีโพสต์แถลงเปลี่ยนนักแสดงบทเจฟกะทันหันกับการแสดงบทนำละครเวที ที่จะเริ่มขึ้นในคืน สิบห้า กันยายน หกห้า โดยเขาขอโทษทีมงานนักแสดงและผู้ชมทุกคน และอวยพรขอให้การแสดงเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนสาเหตุของการเปลี่ยนนักแสดงกะทันหัน เพราะล่ายอี้ได้ประสบอุบัติเหตุรับบาดเจ็บที่เอว แต่ทางทีมงานได้แจ้งแล้วว่าศิลปินไปพบหมอตรวจอาการอย่างทันทีและตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ซึ่งปัจจุบันล่ายอี้นอกจากมีผลงานการแสดงละครเวที ยังมีผลงานซีรีส์ Thousand Years for You รักข้ามสหัสวรรษ ในบทจูหงอีกด้วย